สวัสดีครับ กลับมาพบกันในเกม World of Warships กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็คลิปมันก็จะโอ้เวลาขึ้น คือก็จะอัดดึกนิดนึงนะครับ ก็คือช่วงประมาณหกโมงเนาะเพราะว่าพอดีว่าไอ้โหมไอ้ผมที่จะอัด รีวิวมันไม่วันนี้ไม่ได้มารีวิวเรือเนาะวันนี้มาเป็นรีวิวตัว โหมดการเล่นนะครับ คือไอ้โหมดเนี้ยผมหาเวลาอัดมันยากมาก เพราะว่า เวลามันมันชอบมาตอนประมาณหกโมงถึงสามทุ่มซึ่งเป็นเวลาที่ผมอ่ะ อัดไม่ได้คลิปผมจะอัดตอนเวลานั้นไม่ได้เลย <laughs> นะครับ ก็เลย ก็เลยยากนิดนึงแต่วันนี้พอดีว่าได้ได้เวลาอัดก็เลยถือโอกาสก็เลยอัดซะเลยนะครับ ก็โหมดนี้นะครับ ก็มันจะวนมันจะวนมาเนาะมันไม่ได้ มันไม่ได้อยู่ถาวรนะครับ ก็จะวนมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นโหมดที่ชื่อว่า Blitz Royale นะครับ อ่า เห็นชื่อปุ๊บก็จะเริ่มสงสัย เอ๊ะ Royale Royale อันในที่นี้มันมันคือ พับ จี Battle Royale หรือเปล่าคำตอบคือใช่ครับ คืออันนี้เป็นโหมดที่มันมีมาได้พักหนึ่งแล้วล่ะนะครับ เป็นโหมดที่มีมาได้พักหนึ่งแล้วเป็นโหมดที่ชื่อว่า Blitz Royale โหมดนี้เนี่ยเป็นโหมดที่ คล้ายๆกับ พับ จี Mobile หรือในส่วนของ Free Fire หรือในเกม Battle Royale ต่างๆนะครับ ก็จะเป็น Battle Royale สไตล์เรือรบนะครับ ก็จะตลกดี Battle Royale สไตล์เรือรบนะครับ ก็คือมันจะไม่เหมือน Battle Royale เกมอื่นตรงที่ว่าหนึ่ง Battle Royale เกมอื่นต้องไปเก็บอาวุธ อ่าหนึ่งต้องไปเก็บอาวุธสอง ล้ม ก็จะชุบได้เนาะอย่างเช่นพวก พับ จี อะไรพวกนี้นะครับ ก็ยังชุบได้เนาะแต่สำหรับเรือเนี่ย เรือเนี่ย ไม่มีล้ม นะครับ เรือไม่มีล้มโดนยิงจมคือจมเลยนะครับโดนยิงล้มจมคือจมเลย แล้วก็อาวุธไม่ต้องหา มีตั้งแต่เริ่ม <laughs> นะครับ ไม่ต้องโดดร่มด้วย สุ่มเกิดเลยนะครับ ก็สำหรับโหมดนี้ก็จะคล้ายๆอย่างที่บอกก็คือคล้ายๆ พับ จี คล้ายๆ Free Fire นะครับ ก็มีวงบีบ มีวงบีบ อาจจะมีให้เก็บ item เป็นพวก buff ของเรือนะครับ มีตลอด map แล้วเวลาเราจมเรือชาวบ้านได้เนี่ย เราก็จะได้ buff heal เลือดคืนมาด้วยนะครับ เวลาจมเรือชาวบ้านได้เนาะ เดี๋ยวผมจะให้ดูในการเล่นนะครับ ซึ่งโหมดเนี้ยมันเล่นยากตรงที่ว่าหนึ่งมันใช้ผู้เล่นจำนวน เอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณ สิบสอง คน ต่อหนึ่งแมตช์นะครับ สิบสอง คนต่อหนึ่งแมตช์ แล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งแบบเดี่ยวแล้วก็แบบทีมนะครับ เล่นได้ทั้งแบบเดี่ยวและแบบทีมเลย ส่วน tier เรือเขาก็จะแล้วแต่ครั้งนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่ประมาณเนี้ย tier ที่ผมตามตามหน้าคลิปเนี่ยเลยก็คือ tier หกกับ tier เจ็ดนะครับ เวลามันชอบเปิดประมาณเนี้ย หกโมงถึงสี่ทุ่ม หกโมงถึงสี่ทุ่มในที่นี้คือเวลาเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่ใช่เวลาจริงนะครับ เวลาจริงก็คือถ้าเป็นบ้านเราคือจะเป็นห้าโมงถึงสามทุ่มนะครับห้าโมงถึงสามทุ่มนะครับ เออที่จะเปิดไว้ ซึ่งโหมดเนี้ยมันยากนะครับซึ่งผมยังเล่นยังไม่เคยได้ที่หนึ่งเลย <laughs> ผมยังเล่นผมตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยไอ้โหมดนี้นะผมไม่เคยได้ที่หนึ่งเลยได้ที่หนึ่งอยู่สองครั้ง นะครับ ส่วนส่วนคลิปการเล่นของ Blitz Royale นั้นก็ไม่มีได้ที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือตาย ใช้ใช้ใช้คำว่าตายตั้งแต่อันดับ ไม่สูงครับมีมีคลิปหนึ่งเกือบชนะเกือบได้ที่หนึ่งแต่พลาดนิดนึงนะครับก็ ก็อาจจะแย่นิดนึง <laughs> feel feel bad นิดนึงนะครับ feel bad ไปนิดนึงก็ไอโหมดนี้เนี่ยถามว่ามันได้อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเปิดหน้าเซิร์ฟเวอร์เอ่อ server record ให้ละกัน server record โอเคอันนี้คือเป็นตาหนึ่งที่ผมได้ที่สองเนาะก็จะมีในคลิปนั่นแหละคืออย่างตาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับเวลาเวลาผลมันจะเป็นอย่างนี้เลยผลแพ้ชนะมันจะปื๊ดยาวอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือจะมีตั้งแต่ อันดับหนึ่งยันอันดับสุดท้ายซึ่งซึ่งเกมอ่ะมันกลายเป็นเหมือนเน้นเอาตัวรอดไม่เน้น damage นะครับที่ผมที่ผมได้ damage ตั้งแปดหมื่นหกผมไม่ได้ที่สอง <laughs> ผมได้ที่สอง นะครับก็คือตอนท้ายคือผมเดี๋ยวดูในคลิปละกันนะครับเดี๋ยวดูในคลิปละกัน คือแบบโอ้ไม่น่าได้ที่สอง <laughs> นะครับก็ตัวโหมดเนี้ยสิ่งที่จะได้ก็คือ ได้ฟรี พี นะครับ เอ อี พี สีเหลืองนั่นแหละแล้วก็ เอ พี วิจัยสีขาวแล้วก็เงินแล้วก็อาจจะได้บูปินนิดหน่อยแล้วก็อันนี้นะครับเป็น Commander เอ็กซ์ พี เนาะเออเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะพูดในคลิปต่อไปว่า Commander เอ็กซ์ พี เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับพวกรี skill ผู้การเนี่ยไว้ว่ารียังไงนะครับหลายคนมีคำถามหลังไมค์มาเยอะเหมือนกัน นะครับอ่าซึ่งโหมดนี้คือมันได้แค่นี้แหละ นะครับมันได้แค่นี้ก็ได้ความมันได้แค่นี้เลยนะครับส่วนแต้มลีกอันนี้ไม่ได้แล้วก็พวก win rate ไม่ลดนะครับโหมดนี้ win rate ไม่ลดเพราะว่า win rate แยกไปเลย นะครับแยกแยกหรือผมว่าไม่น่าคิด เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนละกันนะไม่ได้คิดนะครับก็คือไม่ได้คิดเลยนะไม่ได้คิดในตัวหลักเลยนะครับโอเคไปไปดูการเล่นกันดีกว่านะครับว่าโหมดเนี้ยมันน่าเล่นยังไงอ้อแล้วผมขอแนะนำอีกนิดนึงอ้าวลืมลืมลืมแนะนำนิดนึงสำหรับโหมดนี้นะครับ BlitzRoyale เนี่ย เรือที่น่าเล่นที่สุดนะครับเรือที่น่าเล่นที่สุดคือเรือลาดตระเวน นะครับเพราะว่าเรือค่อนข้างยืดหยุ่น ได้เยอะ นะครับเท่าที่ผมลองคือเรือลาดตระเวนยืดหยุ่นสุดแล้วถ้าเป็นเรือประจันบาน เรือประจันบาน ส่วนใหญ่จะเล่นไม่ค่อยไหวเพราะมันหนีวงไม่ทันอ่ามีหนึ่งกรณีคือหนีวงไม่ทัน แล้ววงคือเหมือนวง พับจี กับพวกเกม Battle Royale อื่นคือวงมันบีบยิงยิงวงท้ายๆยิ่งแรงนะครับ <laughs> ยิ่งวงท้ายๆยิ่งแรง แล้วก็เออคือบีบีมันวิ่งหนีไม่ค่อยทันบางทีเราจะเข้าวงแล้วมันเข้าไม่ทัน เออแล้วก็อีกอย่างนึงคือบีบีอัตราการยิงมันไม่ทัน เราตายก่อนเพราะว่ามันกลายว่ามันเป็นถ้าถ้ายิ่งเล่นโซโล่คือโดนลุมแน่ๆนะครับมันไม่ใช่เป็นทีมถ้าเล่นถ้าเล่นคนเดียวนี่คือตายแน่ๆถ้าเล่นบีบีนะครับ ส่วนดีๆหรือเรือเรือพิฆาตเนี่ยใน Battle Royale อ่ะมัน มันถ้าปล่อยต่อพลาด คือพลาดไปเลยนะครับหรือเจอเรือลาดตระเวนจังๆเนี่ยจบเลยนะครับเจอเรือลาดตระเวนจังๆส่วนใหญ่จะจบถ้าไม่หนีก็ต้องยื้อแบบในคลิปอะนะครับในคลิปก็จะมีอยู่ว่าดีๆเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปนึงคือดีๆยื้อจนชนะก็จะมีอยู่บ้างแต่ดีๆจะเอาตัวรอดต้องเอาตัวรอดทั้งเกมอะครับคือคือหนีอย่างเดียวเพื่อคือหนีอย่างเดียวอาจจะมีต่อๆบ้างแล้วก็หนีเอาทั้งเกมนะครับ ส่วน ซี วี ซี วี ไม่ต้องเล่นนะครับ <laughs> บอกที่ผมบอกเลย ซี วี ซี วี ไม่ต้องเล่น เพราะ ซี วี เนี่ย เป้าล่ออย่างดีนะครับบอร์ดนี้ ซี วี ห้ามเล่นเลย ผมผมเจอหลายคลิปแล้ว ส่วนใหญ่ ซี วี ไม่รอด <laughs> ไม่รอด ไม่รอดเร็วมากนะครับ ไม่รอดเร็วมาก น้อยมากเลยที่คนจะเล่น ซี วี โหมดตีแล้วได้ที่หนึ่งนะครับ โอเคไปนะครับ ไปดูกันนะครับ อาจจะได้อันดับไม่ค่อยสวยนิดนึงนะครับ เพราะมันเล่นยากนะครับ เล่นยากจริงๆโหมดนี้ โอเคนะครับไป
Action stations.
Target spotted.
Enemy ship locked.
We hit the enemy! Enemy torpedo spotted! Nice shot! Target hit! Good job! We're hit! Torpedoes! Enemy torpedoes spotted! The situation is under control.
Torpedoes! Nice shot! Destroyed an enemy ship. Torpedoes! Good job! Target hit! We hit the enemy! Target hit!
We're under attack! We're hit! Enemy ship destroyed. We hit the enemy! Enemy torpedo spotted! Good job! We're under attack!
Action stations.
Target spotted.
Good job! We hit the enemy! Target hit! We hit the enemy! We're hit! The ship is on fire! The situation is under control. Target hit! We're under attack! Nice shot! Torpedoes! Good job! Engine boost activated. We're under attack! Enemy torpedo spotted! Target hit! We destroyed an enemy ship.
We hit the enemy! Good job! Nice shot! Destroyed an enemy ship. Good job! We're under attack! Nice shot!